คุณหมอแนะนำได้ตรงจุดมากเลยค่ะเหมือนเหมือนเป็นหมอดูมากกว่ารู้ว่าเราอยากได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอก็คือจัดให้หมดเลยอะแบบตรงติดตรงใจค่ะสวัสดีค่ะแตงโมนะคะอาตอนนี้เป็นพนักงานบริษัทเอกชนค่ะแล้วก็เป็น content creator ค่ะเพจชอบเล่าค่ะ ตอนนี้ก็มีปัญหาเรื่องอ่อนเพลียค่ะแล้วก็ไม่มีแรงที่จะทำอะไรเลยค่ะตื่นเช้ามาคือรู้สึกง่วงตลอดเวลาค่ะปกติไม่ค่อยออกกำลังกายเท่าไหร่ค่ะแต่ว่าต้องนอนดึกมากๆทุกๆวันนะคะ ไปเล่าปัญหาเนี่ยค่ะที่เกิดขึ้นอ่ะให้น้องที่รู้จักฟังแล้วทีนี้น้องก็เลยแนะนำมาที่นี่อะค่ะน่าจะตอบโจทย์ตอนแรกก็กลัวนิดนึงค่ะเพราะว่าไม่เคยมาอะไรแบบนี้ค่ะแต่ว่าพอได้คุยกับคุณหมอแล้วรู้สึกว่าเออโล่งแล้วก็รู้สึกว่า เบาใจอะค่ะคุณหมอแนะนำได้ตรงจุดมากเลยค่ะเหมือนเหมือนเป็นหมอดูมากกว่าก็คือรู้เหมือนรู้ว่าเราอยากได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอก็คือจัดให้หมดเลยอะแบบตรงติดตรงใจค่ะ ก็ตั้งแต่เข้ามารู้สึกว่าเออรู้สึกเหมือนเป็นคาเฟ่ค่ะแล้วก็ทุกๆคนในมากๆค่ะตั้งแต่มีเข้ามาก็จะมีพี่มาเสิร์ฟอาหารแล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใสดีค่ะน่ารักค่ะโดยรวมก็ถ้าเกิดใครมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพอะนะคะก็อยากให้ลองเข้ามาดูกันค่ะมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะแล้วก็รู้สึกว่าที่นี่น่าจะช่วยคุณได้ค่ะกับทุกๆปัญหาที่เข้ามาเกี่ยวกับร่างกายอะค่ะ